ทิ้งชีวิตนางเอกช่วยเหลือครอบครัวเปิดบ้านกรีนอัษฎาพรเกือบปิดฉากรัก 9 ปี หลังถูกโยงเป็นคู่รักเลิกเงียบ รวมไปถึงเรื่องความรักกับพระเอกหนุ่มธันวาสุริยจักรที่ช่วงหลังไม่ค่อยเห็นลงรูปคู่ในโซเชียลให้เห็นเหมือนแต่ก่อน ซึ่งเจ้าตัวก็เผยทุกประเด็นให้ฟังว่ามีเวลาให้กันน้อย เติมหวานกันยังไง จริงๆเหมือนเรารู้จักกันมาสักพักแล้ว มันไม่จำเป็นใส่ความหวานอะไร เพียงแค่ว่าเราคอยถามไถ่มากกว่าว่าเป็นยังไงทำอะไร ไปกินข้าวกันไหม มีการได้เจอกันบ้าง ไม่ใช่ว่าไม่เจอกันเลย มันก็จะดูห่างเหิน แต่เราก็ได้เจอกัน เวลาทำงานเราก็ต่างคนต่างทำงาน ทำงานเสร็จปุ๊บ เราก็มาคุยกัน มารับอัพว่าวันนี้ทำอะไรมาบ้าง อย่างน้อยได้คุยกัน ก็ได้ปฏิสัมพันธ์กันแล้ว มีเรื่องอะไรที่ยังไม่เข้าใจกันบ้างไหม มีอยู่แล้วค่ะ เป็นเรื่องปกติ มีทั้งรักกันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง เป็นอะไรที่เราต้องเรียนรู้กันอยู่แล้ว พอบอกว่าต่างคนต่างเดิน ทำให้ดูเหมือนไม่มีเวลาให้กัน มันก็มีช่วงที่ไม่มีเวลา อย่างช่วงที่ผ่านมากรีนถ่าย Club Friday ถ่ายโฉมโฉดก็ 7 วัน ถามว่าได้เจอหน้ากันไหม ก็ไม่ได้เจอ แต่ได้คุยโทรศัพท์กันทุกคืน เราถ่ายละครเสร็จปุ๊บ เรารู้สึกว่าเหนื่อยจะคุยกับใครดี เราก็โทรหาเขา เขาก็พร้อมคุยกับเรา โดยกรีนพูดเหมือนจะเลิกกับธันวาจนพิธีกรตกใจถามย้ำว่ายังไม่เลิกกันใช่ไหม ซึ่งกรีนยืนยันยังรักธันวาเหมือนเดิม แต่ยังไม่คิดเรื่องแต่งงาน ไม่อยากมีลูก แต่ฝากไข่ไว้แล้วเผื่ออนาคตเปลี่ยนใจ และกรีนอัษฎาพรสิริวัฒนกุลได้ไปออกรายการและพูดถึงชีวิตจริง ที่ไม่มีใครทราบว่าก่อน ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น เธอมีก้อนใหญ่ โดยส่วนหนึ่งมาจากที่คุณพ่อไปยืมเงินนอกระบบมาเกือบ 50 ล้าน โดยงานนี้กรีนอัษฎาพรได้เผยให้ฟังว่าจริงๆจำนวนตัวเลขไม่ถึงขนาดนั้น แต่อยู่ในตัวเลข 8 หลัก ซึ่งถือว่าหนักสำหรับเธอพอสมควร และตั้งแต่คุณพ่อเสียเธอก็เป็นเสาหลักรับผิดชอบตรงนี้ทั้งหมด ทำให้จากนี้ต้องประหยัดมากขึ้น แต่เพราะกำลังใจจากคนในบ้าน และแฟนหนุ่มธันวาสุริยจักร จึงทำให้เธอไม่ท้อและเชื่อว่าปลดให้หมดภายในระยะเวลา 10 ปี กรีนก็ขอเป็นคนคนหนึ่งเนาะที่มีชีวิตเหมือนพวกพี่ และเบื้องหลังเราก็มีภาระที่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว เพียงแค่คนจะรู้หรือเปล่า